สวัสดีครับทุกคน มาล่า Erling Haland กันต่อนะครับผม เมื่อวานส่งไป 4 รอบนะครับ ครั้งละ 900 ทองนะครับ ไม่ได้นะครับ ได้โรดิโก้มานะครับ ตอนนี้มีงบ 6,200 ทองนะครับผม ดูซินะครับ จะออกไหมนะครับ ฮาแลนด์ของมันต้องมีนะครับ ร่างนี้ buff เรื่องการโหม่งนะครับ มี skill นะครับ Bullet Header นะครับ ช่วยโหม่งได้ดีนะครับ ที่ต้องการนะครับก็คือไม่เคยมีฮาแลนด์ร่างพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เจอใน rank นะครับ คนเปลี่ยนลงมาทำประตูได้บ่อยมากนะครับ นาทีบาปด้วยนะครับ รอบนี้มาข้ามไม่ได้นะครับ ขอฮาแลนด์นะครับผม ไปครับ ขาวโพลนเลยอะ โอ้ พี่โคเอาคืนแล้ว โชคดีมาหลายแพ็ค หมดไม่เยอะ โอเค ไปข้างหน้า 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 ชอบได้แพ็คข้างหน้า นี่ไง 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 สุ่มจากข้างหน้า ขอเสื้อฟ้าๆนะครับ โอ้โห เกลืออีกแล้ว สองรอบแล้วนะนี่ ไม่ คือ ถ้าเป็น Showtime อ่ะ มันต้องมีพลุแตก มันถึงจะได้ ถ้าแบบนี้ไม่เหมือน Epic Epic แบบมีหลอก สับขาหลอก แต่ไม่รู้จริงไหมนะ เห็นเขาบอกว่ามาแบบนั้น มันต้องมีพลุแตก แต่มันก็แตกจริงอ่ะ ได้ตัวแรกก็แตกจริง จะเผาทองผู้เล่นไปถึงไหนวะเนี่ย พี่โค มาสักทีเถอะ เงียบกริบ เฮ้ย ไม่ดีแล้วว่ะ แพ็คเนี้ยหมดเยอะเว้ย เข้าลึกแล้วนะเนี่ย แบ็คเลย เอาเสียง อ่ะ ต่อ ลูกเป็นไฟละหัว โอ้ย แบบนี้แพ็ควันจันทร์ข้ามยาวๆเลยครับผม เกลือจัด แพ็ควันจันทร์ไม่เอาแล้ว โอ้โห เหลือ2ครั้งอ่ะ เหลือแค่2ครั้งเองอ่ะ เหลือ70ตัวในแพ็คแล้วอ่ะ ไม่ใช่แล้วแหละ เนี่ยมันต้องแตกอย่างเงี้ย แต่ก็มีต้องมาลุ้นนะ ต้องเสื้อฟ้านะ ต้องเสื้อฟ้า เฮ้ย ฟ้าว่ะ ใช่ เออ มาแล้ว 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 โอ้ มาสักทีนะ กองหน้าปีศาจ ตัวสูงมาก โมดี โอเค เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะครับผมทุกคน โอเค ได้แล้วครับ ลองมาดูผลประกอบการของเรานะ โอ้โห เหลือ 1,700 ว่ะ 1,700 ทอง โอ้ย หมดไปเท่าไหร่เนี่ย 90 ตัวได้สองตัว ไม่คุ้มอ่ะ <laughs> ไม่คุ้ม เพราะว่าอีกตัวไม่อยากได้
แฮร์รี่เคน
แต่ก็คงไม่เอาต่อแล้ว ไอ้เคนก็ไม่อยากได้อยู่แล้ว เก็บทองไว้ดีกว่าครับ ถ้า 60 นี่ก็ปาไป 6,000 ทอง หลายตังค์อยู่นะฮะ โอเค ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์ได้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ